สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek คราวนี้เราจะมา review นะฮะคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ wireless นะฮะแบบคู่กันเลยนะฮะ อันนี้คือ Logitech เอ็ม เค สองสี่ศูนย์ นะฮะ ปกติในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะ แต่นดุดได้มาในราคาเพียงแค่ แปดร้อยสี่สิบ บาทจากงาน Commart นะฮะ เอ่อ บูธ เจ เอ บี ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เห็นแล้วสะดุดตามากแล้วแบบเฮ้ยสวยอยากได้อะไรเงี้ยฮะ ก็เลยซื้อมาลองนะ ซึ่งวันนี้เราก็ลองกับ Windows Tablet นั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าตัว cover ที่แถมมาเนี่ยนะ มันพิมพ์ได้แบบไม่ดีเท่าไหร่ คือมันแคบอะฮะ แล้วพิมพ์ยากมากนะฮะ Logitech เอ็ม เค สองสี่ศูนย์ นี่นะฮะ จะมีเมาส์แถมมาให้ด้วยนะฮะ ก็คือเป็นชุดคู่มาเลย ก็คือมีตัวคีย์บอร์ด เมาส์และสองตัวเนี้ยใช้ receiver ตัวเดียว หมายถึงว่าเราเสียบตัวเดียวเข้าไปเนี่ยนะฮะ มันก็สามารถรับได้ทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ สะดวกมากๆนะฮะ อันเดียวเลย มาดูข้างในกันฮะ ข้างในก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะฮะ สวยงามมากๆ สีขาวนวล แล้วก็เอ่อเวลาพิมพ์ลงไปเนี่ยดังแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ย ก็จะมีเสียงนะฮะ จะเป็นคีย์บอร์ดที่มีเสียงดังแก๊กแก๊กนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ได้ดังมากนะฮะ ตัวของเมาส์เนี่ยทำออกมาได้ดีมาก คือขนาดมันนะไม่ได้เล็กแบบเหมือน เมาส์ตลาดนัดอันละร้อยอะฮะ คือมันกำลังดีมากนะฮะ แล้วใช้พลาสติกด้านนะฮะ เอ่อ เหมือนตัวไก่ไข่กูเดทามะตรงนั้นเลยนะฮะ น่ารักมาก เวลากดก็มีเสียงเหมือนกันดังแก๊ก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 นะฮะ ก็ถามว่ามีเสียงไหมก็มี ก็บอกให้ใส่ถ่านนะฮะ เอ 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 นะฮะ สาม เอ เนี่ยทั้งหมด สองก้อนนะฮะ ก็ในตัวกล่องเนี่ยจะมีแถมมาให้ด้วยนะฮะ receiver นี่ก็จะมีอยู่หนึ่งตัวนะฮะ ก็เนี่ยตัวที่พูดถึงว่ารับสัญญาณนะฮะ คีย์บอร์ดนะฮะ ก็สามารถเปิดจากด้านล่างมานะฮะ แล้วก็ใส่ ซึ่งตอนที่ซื้อมาเนี่ยคนขายบอกว่า มันใช้ได้สองปีอะคีย์บอร์ด ก็เลยถามว่าจริงเหรอพี่ เขาบอกว่าเวลาเราไม่ได้ใช้งานเนี่ย พวกนี้จะเกิดการ standby นะฮะ แบบว่า safe mode sleep mode ก็คือไม่ทำงาน ไม่กินแบต ไม่ใช้ถ่านนะฮะ ก็เลยอยู่ได้เป็นปีนะฮะ เมาส์นี่ปีหนึ่ง คีย์บอร์ดสองปี เขาบอกนะดูอย่างนั้น ต่อมาเป็น โอ ที จี ฮะ ก็คือเสียบเข้ากับตัวของเอ่อ Windows Tablet ไปนะฮะ หลังจากนั้นก็เอาตัวรับสัญญาณนี้ใส่เข้าไป อันนี้ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะฮะ สะดวกสบายมาก เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าอันเดียวเนี่ยสามารถรับสัญญาณได้ทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์พร้อมกันนะฮะ ตรงเมาส์ก็จะมีปุ่ม on นะฮะ ก็เปิดมันซะนะฮะ หลังจากที่เสียบปุ๊บนะฮะ คีย์บอร์ดก็ใช้งานได้อย่างทันทีเลยนะฮะ ใช้งานง่ายฮะ ใช้งานง่ายมากๆนะฮะ ก็สามารถพิมพ์เนี่ย เอ่อ สัมผัสที่พิมพ์ลงไปเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันดีมาก คือถึงมันจะไม่มีตัวเลขให้กดไอตัวเขาเรียกว่า numpad ใช่ไหมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย แต่ว่าระยะของคีย์บอร์ดเนี่ยมัน คุ้นเคยกับคีย์บอร์ดจริงๆมาก ซึ่งทำให้เวลานดุดพิมพ์เนี่ยพิมพ์ได้ค่อนข้างเร็วพอสมควร แล้วก็พิมพ์ได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้กับ พวกออกไปนอกสถานที่อะไรเงี้ยรับรองว่าชอบแน่นอนนะครับ พรีซง present เยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้จะบอกว่าใช้กับ Windows Tablet ตัวนี้ก็เอาไว้อัพบล็อกอัพอะไรได้เลยนะ อันนี้ดีเหมือนกัน เขียนวงเขียนเว็บให้คุณผู้ชมได้อ่านกันง่ายมากๆ แล้วมันสะดวกฮะ สิ่งสำคัญสุดคือมันสวย แล้วก็อย่างที่บอกถ้าแบบมันอยู่ได้นานงั้นจริงๆมันก็คงจะดีนะ อีกอย่างหนึ่งฮะเราก็มาประยุกต์ใช้กับตัวของ Android Tablet ได้ด้วยนะฮะก็ Android Tablet ตัวไหนที่รองรับ โอ ที จี นะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะฮะแก้ว Starbucks ที่อยู่ทางขวาเป็น power bank นะฮะไม่ใช่น้ำเออไม่ใช่กาแฟ Starbucks หรือชาเขียว Starbucks นะฮะเป็น power bank ครับไปซื้อมาจากฮ่องกงน่ารักมากๆฮะอ่ะมานี่ฮะมาดูเมาส์ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลยฮะเหมือนคอมพิวเตอร์ฮะเข้าไปแล้วก็สามารถลองพิมพ์เรื่องราวต่างๆได้เลยฮะนี่ดูคำ message นะฮะแล้วก็ลองพิมพ์ได้ๆเนี่ยก็สามารถพิมพ์นะฮะแล้วก็ใช้งานได้เลยทันทีนะฮะสำหรับตัวนี้ใครอยากซื้อนะก็สองร้อยเก้าสิบเออเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ไปหาซื้อได้นะฮะตามห้างทั่วไปแนะนำเลยนะฮะเพราะว่าหากคุณจะซื้อแบรนด์นะฮะที่เป็นแบบดีๆหน่อยนดุดเชียร์ Logitech นะฮะเพราะนดุดเองก็เป็นแฟนของสินค้าแบรนด์นี้ด้วยแล้วก็หลายๆอย่างใช้ของ Logitech หมดเมาส์ที่เล่นเกม .o a ทุกวันก็ใช้ Logitech หมดนะฮะ แบรนด์นี้นะฮะรับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ะไปซื้อกันได้นะฮะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปวันนี้สวัสดีฮะกดสมัครรับข้อมูลให้ด้วยฮะข้างล่างไปแล้วบ๊ายบาย